นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ตำรวจเนี่ยออกมาบอกเลยว่าก็มั่นใจว่าสามารถจับกุมมือปืนที่ยิงไปโดนครูเจี๊ยบตายเนี่ยได้แน่นอนแต่ดูจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนแล้วมีความลำบากเหมือนกันตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้าคือไม่ใช่หุนหันพลันแล่นปุ๊บแล้วก็คิดขึ้นมาแต่มันมีการเตรียมวางแผนมาเป็นอย่างดีถามว่าอะไรที่ทำให้ตำรวจคิดแบบนั้นไปไล่เรียงดูกันหน่อยเหตุที่ทำให้ตำรวจคิดแบบนี้เนื่องจากหลังจากไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด คนร้ายสวมเสื้อช็อปสถาบันเดียวกันกับทางผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามเส้นทางของถนนสุนทรโกษามุ่งหน้าถนนพระรามที่ 4 ขับวนไปวนมาเป็นวงกลมในพื้นที่กรุงเทพลักษณะเหมือนต้องการจะอำพรางเส้นทางทั้งขาเข้ามาก่อเหตุและเส้นทางหลังจากก่อเหตุแล้วจะหนีส่วนทะเบียนรถ ปรากฏเป็นทะเบียนปลอมทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้มีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีถ้าเราย้อนกลับไปดูคดีเก่าเมื่อปี 65 คือปีที่แล้วเทียบกับคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นจะพบว่ามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันโดยเฉพาะเรื่องของการลงมือแล้วขี่รถวนเวียนอำพรางเส้นทางหลบหนีก่อนหลบไปในจุดอับที่ไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วทำลายพยานหลักฐาน
ทางพันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 บอกว่าการที่กลุ่มผู้ก่อเหตุดักรอกลุ่มผู้บาดเจ็บได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเคยมาสำรวจพื้นที่ก่อนติดตามพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุมาแล้วสักระยะหนึ่งจนรู้นะคะว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยจะมีการรวมตัวกันมาขึ้นรถประจำทางไปเรียนหนังสือโดยจะไม่ใช้รถจักรยานยนต์ส่วนรายละเอียดเชิงลึกอื่นๆโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะมีการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในวันนี้ละค่ะ
ในส่วนของตัวพยานเนี่ยสามารถจำลักษณะรูปพรรณสันฐานหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวผู้ก่อเหตุได้บ้างไหมครับ
ได้คร่าวๆครับ
มีเรื่องของรอยสักตำหนิบ้างไหม
อย่างเพราะเนื่องจากว่าใส่เสื้อแขนยาวครับ
ถือว่ายากไหมคะเนื่องจากว่าคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแล้วเหมือนเตรียมการมาอย่างดีในการหลบหนีด้วยอะค่ะ
ผมมั่นใจว่าในการทำงานของฝ่ายสืบสวนเรานี่ก็ณตอนนี้คืบหน้าพอสมควรก็เชื่อว่าน่าจะสามารถมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ
คนร้ายยังอยู่ในพื้นที่นครบาลไหมครับหรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน
มีประวัติบ้างไหมครับว่าไปตรงอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุในคดีอื่นอะไรแบบนี้ครับ
ตรวจสอบอยู่ครับ
มีรายงานข่าวว่าคดีนี้ตำรวจเพิ่มความระมัดระวังในการให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะครับโดยเฉพาะเบาะแสของผู้ก่อเหตุเนื่องจากมีตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรกฎาคมปีที่แล้วที่ตอนนั้นมีกรณีเป็นนักศึกษายิงคู่อริต่างสถาบันที่แยกกำนันแม้นจำได้ไหมคุณผู้ชมแล้วตำรวจก็ให้ข้อมูลกับสื่อไปตามปกติปรากฏว่าพอกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ข้อมูลจากที่สื่อรายงานข่าวไป ปรากฏว่าเขาก็ไปไหนไป ทำลายหลักฐานต่างๆในส่วนนั้นที่ทางตำรวจให้ข่าวมาทันทีก็เลยทำให้จนถึงตอนนี้ก็ยังจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีไม่ได้ตอนนี้ก็เลยมีความระมัดระวังในการให้ข่าวกับทางสื่อมวลชนมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมนำมาซึ่งความโศกเศร้าไม่เฉพาะครอบครัวของครูเจี๊ยบซึ่งเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เช้าวันนี้ทางพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนเขตคลองเตยค่ะนำช่อดอกไม้มาวางเพื่อไว้อาลัยให้กับครูเจี๊ยบณบริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งจุดเกิดเหตุก็คือหน้าธนาคารจุดที่ครูเจี๊ยบเนี่ยถูกลุกหลงและทำให้ครูต้องเสียชีวิตบรรยากาศนี้เป็นไปอย่างโศกเศร้าจริงๆกับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะเหตุการณ์สร้างความสะเทือนขวัญนักเรียนที่ต้องใช้เส้นทางนี้ผ่านไปโรงเรียนก็กลัวทีมข่าว 7HD ของเราไปคุยกับผู้ปกครองเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆเห็นครูเจี๊ยบมานานแล้วค่ะครูเจี๊ยบน่ารักมากเป็นครูที่ดีกับทุกคนทันทีที่รู้ข่าวรู้สึกช็อกไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนดีๆขณะเดียวกันก็มีความกังวลใจเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยผู้ปกครองก็กำชับบุตรหลานเลยให้ระวังในการเดินทางไปแล้วก็กลับโรงเรียนหมั่นสังเกตสิ่งรอบตัวไม่จำเป็นอย่าออกนอกโรงเรียนบางส่วนก่อนหน้านี้ก็เคยให้ลูกไปกลับโรงเรียนเอง
ครับ
พอมีเหตุการณ์แบบนี้เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อ
มารับมาส่งลูกเองดีกว่า
เป็นห่วงอะเนาะ
ค่ะ
คุณครูที่เสียชีวิตเนี่ยคุณแม่แบบ เห็นมาตั้งแต่น้องอยู่อนุบาลจนน้องอยู่ม.3 แล้วอะค่ะ อยู่มา 20 ปีแล้วค่ะครูคนนี้แบบโหน่ารักนิสัยดีมากคือแบบเราคุยกันบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ <coughs> ให้น้องอ่ะเดินระวังหน้าระวังหลังแล้วถ้าเจอกลุ่มพวกพี่ๆพวกเนี้ยก็ให้แบบหยุดเลยไม่ต้องเดินปล่อยให้เขาไปกันก่อนเพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกตอนนี้ก็คือขอมารับมาส่งก่อนขอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า คนพวกนี้จะกลับมา ทำอะไรแบบเดิมอีกหรือเปล่าเพราะคุณแม่ก็เห็นแบบตั้งแต่คุณแม่เด็กๆจนคุณแม่โตอ่ะคือ เขาก็ยังไล่ตีไล่ฟันกันอยู่เนาะแล้วก็จะมีคนที่แบบเป็นประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยก็จะโดนลูกหลงโดนอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเวลาเลย
สอนอแถวนี้เนาะก็คือแบบต้องเข้มงวดมากขึ้นอ่ะแบบในเมื่อรู้ว่าเขาชอบมายืนแถวนี้ก็ต้องมีมาตรการแบบ มากขึ้นอ่ะ แบบในการรักษาความปลอดภัยของเด็กๆเพราะว่าดีอย่างหนึ่งนะที่แบบมันเกิดในวันเสาร์อ่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาล่ะลองคิดดูแล้วเด็กผู้หญิงเต็มเลยนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะให้เกิดในพื้นที่ไหนก็ไม่อยากให้เกิดเหมือนกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้เปิดเรียนถูกไหมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์นะครับก็ กิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยมีพิธีไว้อาลัยให้กับครูเจี๊ยบ ทางโรงเรียนก็นำรูปของครูเจี๊ยบมา ทำพิธีนะครับสวดภาวนาอุทิศแด่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับพูดถึงคุณงามความดีของครูเจี๊ยบตลอด 27 ปีในการทำหน้าที่ครู ขณะที่ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคยทำงานใกล้ชิดกับครูเจี๊ยบก็กล่าวด้วยความเศร้า บอกใครจะไปคาดคิดมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ผ่านมาครูเจี๊ยบเป็นที่รักของเพื่อนครูทุกคนเป็นครูที่มีคุณภาพให้ความช่วยเหลือทั้งเพื่อนครูก็ดีผู้ปกครองก็ดีนักเรียนก็ดีมาตลอด ขณะนี้ทางโรงเรียนผู้ปกครองศิษย์เก่ารวบรวมเงินช่วยเหลือครูเจี๊ยบเพราะครูถือเป็นเสาหลักของบ้านมีภาระต้องดูแลพ่อแม่และหลานชาย ส่วนทางคดีทางสน.ท่าเรือและสน.ทุ่งมหาเมฆประสานกับทางโรงเรียนอยู่ตลอดเวลามีตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยทางโรงเรียนเองก็มีมาตรการดูแลอย่างรัดกุมทั้งกล้องวงจรปิดก็มีแล้วก็ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในโรงเรียนนะครับ
เราจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่องของรักษาความปลอดภัย ซึ่งตอนนี้เรามีบริษัทที่ท่านเห็นเนี่ยครับก็มาทุกเช้าครับ6 โมงตี 5:30เขามา standby แล้วครับ แล้วก็เรื่องของคุณครูผู้ชายเราเนี่ยก็ย้ำว่าตอนนี้หรือว่าจริงๆเราจัดเวรยามคือครูดูแลอยู่แล้วครับ ก็จะเข้มข้นมากขึ้น ส่วนเรื่องของ ทางสังคมใหญ่หรือว่าสน.ต่างๆ ก็ให้ความร่วมมือดีครับเราไม่ปล่อยให้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันจะหายไปเลยเราต้อง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนพิธีการสวดภาวนามาริอาศิรดาสินประเสริฐหรือว่าครูเจี๊ยบนะคะจัดขึ้นที่ศาลาวัดแม่พระประจักษ์แห่งภูเขาคาแมวสองพี่น้องตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีทั้งญาติพี่น้องค่ะมีคุณพ่อคุณแม่ของครูเจี๊ยบได้เดินทางมาประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็จะมีพิธีมิสซาปลงศพในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ แม่ของครูเจี๊ยบบอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาให้ได้นำตัวมาลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่างจะได้ไม่ก่อเหตุร้ายๆแบบนี้กับคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องอีกเพราะมันส่งผลกับสภาพจิตใจของครอบครัวญาติพี่น้องยังช็อกและใจจะขาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ภาวนาให้ลูกสาวไปสู่ภพภูมิที่ดี
อยากให้ตำรวจจับให้ได้และให้พระลงโทษมัน ว่าทำลูกฉันทำไมลูกฉันทำอะไรให้มันก็ช็อกกันทุกคน ข้าวปลาไม่กิน เมื่อวานต้องเทข้าวทิ้งเป็นหม้อเลยหุงข้าว ไม่มีใครกิน
ตอนนั้นเหมือนเขากำลัง CPR อยู่ปั๊มหัวใจอยู่ครับแล้วผมไม่เคยเห็นเจี๊ยบเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้ว ช่วงที่เขาปั๊มหัวใจเขาหันหน้ามาแล้ว คือเขามองมาตาเขายังไม่หลับผมก็ทำใจไม่ได้คือไอ้ปัญหาเรื่องของเด็กช่างเนี่ยผมเองอ่ะ ก็เห็นมาตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นเนาะ ก็เห็นมันมีอย่างนี้มาตลอดครับเราก็ไม่เห็น มันจะดีขึ้นเลย ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาเจอกับสิ่ง อย่างเงี้ยกับตัวผมเอง
เนาะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้จับกลุ่มตัวให้ได้แต่ถึงจับกลุ่มตัวได้มันก็จะเป็นปลายเหตุคนทำผิดก็ต้องรับโทษไปไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องพูดแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ